ตรงนี้ก็จะได้ point นะครับ เอามาแลกเป็นของได้หรือแลกเป็นเงินได้อีก สวัสดีครับ ผมก็ J9 ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ J9 Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับ ในช่วงยุคโควิดนี้นะครับผมสำหรับสังคมที่ใช้เงินสดณตอนนี้ก็อาจจะมีเชื้อโรคหรือว่าเชื้อโควิดติดมากับเงินที่เราใช้เป็นชีวิตประจำวันได้นะครับผมวันนี้ผมมีแอปแอปหนึ่งนะครับผมที่ใช้ซื้อของนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินสดแม้แต่บาทเดียวนะครับผมและมีสิทธิประโยชน์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบิลนู่นนั่นนี่ได้หมดครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมแอปที่ผมมานำเสนอวันนี้นะครับท่านใดที่กำลังหามือถืออยู่นะครับตอนนี้อย่าลืมแวะมาที่ร้าน J9 ทุกสาขานะครับใกล้บ้านคุณหรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Line @J9Phone และ Facebook J9Phone นะครับเรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศครับสำหรับแอปที่ผมเอามาแนะนำวันนี้นะครับชื่อแอปว่า TrueMoneyWallet ครับTrueMoneyWallet ทุกคนอาจจะรู้จักหรือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับผมแอป TrueMoneyWallet เนี่ยครับสามารถนะครับผมจ่ายของที่เซเว่นได้จ่ายของ Fresh Mart ได้จ่ายแมคโครได้นะครับผมแล้วก็สิทธิประโยชน์อีกมากมายนะครับไม่ว่าคุณจะไปจ่ายบิลนะครับเติมเงินนะครับผมหรือซื้อของในเซเว่นต่างๆนานานะครับตรงนี้ก็จะได้ point นะครับและสามารถเอามาแลกเป็นของได้หรือแลกเป็นเงินได้อีกด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับแอป True Wallet นะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับโอเคเริ่มต้นนะครับโหลดแอปนะครับใน Play Store หรือ App Store นะครับผมสามารถโหลดได้ทั้ง2เลยไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับเราทำการสมัคร TrueMoneyWallet ให้เรียบร้อยนะครับผมโดยการสมัครทางเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรเนี่ยจะใช้เป็น True Wallet ก็ได้จะใช้เป็นของ True ก็ได้หรือจะ d t a g S อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับผมโอเคหลังจากสมัครผ่านเรียบร้อยนะครับแอปก็จะหน้าตาประมาณนี้ เนี่ยครับและวิธีการจ่ายเงินนะครับง่ายๆครับผมเรากดที่จ่ายเงินร้านค้าแล้วมันจะขึ้น QR code ตรงนี้มาให้นะครับกับบาร์โค้ดด้านบนเนาะเรายื่นให้พนักงานนะครับผมที่แมคโครหรือว่าต่างๆนานาที่เขารองรับ TrueMoneyWallet นะครับจ่ายเงินได้เลยแค่สแกนตึ๊กเดียวนะครับผมโอเคแล้วหลังจากที่เราสแกนนะครับผมเราก็ระบบก็จะตัดเงินนะครับใน TrueMoneyWallet เราไปนะครับผมแต่เราก็จะได้ point ในการจ่ายหรือบางทีมันอาจจะมีเกมนะครับเกมที่สะสม point นะครับว่าคุณจ่ายเงินเซเว่นไปกี่ครั้งเติมเกมไปกี่ครั้งนะครับก็จะได้สิทธิประโยชน์มากมายแถมบางทียังได้เงินคืนอีกนะครับผมง่ายๆนะครับโอเคแล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนกังวลว่าเอ้ยมันสมัครแล้วแล้วมันเติมเงินยังไงนะครับวิธีการเติมเงินของ TrueMoneyWallet ง่ายๆครับเราติ๊กไปที่เติมเงินนะครับเติมเงินเข้าบัญชีนะครับผมจะมีบัญชีธนาคารหลายๆธนาคารที่รองรับนะครับก็สามารถผูกเข้าไปได้นะครับแล้วโอนเงินจากธนาคารเข้า True Wallet ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับจ่ายเซเว่นได้เติมที่เซเว่นได้นะครับผมแล้วก็ผูกบัตรเดบิตหรือเครดิตก็ได้นะครับแล้วก็ธนาคารหลายๆธนาคารที่รองรับนะครับก็มีเยอะมากมายนะครับหรือจะเติมแบบที่ตู้ True Money ก็ได้หรือบุญเติมก็ได้หรือตู้หลายๆตู้ที่เขารองรับอยู่นะครับผมก็ง่ายๆเติมเงินเข้าไปจากนั้นก็จ่ายบิลได้เลยนะครับ หรือเราต้องการที่จะจ่ายบิล ถ้าพูดถึงจ่ายบิลแล้ว บิลค่าไฟค่าน้ำบิล True ของฉันมีหมดนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้หมดเลย จ่ายได้หมดเลยนะครับ ทุกบิลกันเลยทีเดียวไม่ใช่เกือบทุกบิล เพราะว่าตัวนี้มันมีสแกนบาร์โค้ดให้คุณด้วยนะครับ ถ้าเรามีบาร์โค้ดในบิลเราก็จะสามารถใช้ได้นะครับผมง่ายๆเลย และตัวนี้เหมือนที่ผมบอกสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ ซื้อของใน Lazada ก็ได้นะครับ หรือเชื่อมต่อบัตรกับเกม Google Play ก็ได้นะครับ หรือTrue ID อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ใช้โค้ดส่งให้เพื่อนก็ได้ของรางวัลเหมือนกัน บางทีมันจะมีกิจกรรมเกมที่ให้เราเล่นได้ตังค์มาฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับ TrueMoneyWallet เนี่ยครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะฮะตรงนี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์เรานะครับ จะบอกยอดเงินนะครับผมแล้วก็เราสามารถผูกกับ ธนาคารได้ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้เงินไม่หมดใน TrueMoneyWallet นะครับ สามารถนำเบิกเงินออกได้สู่ธนาคารได้นะครับ แค่เราใส่เลขบัญชีแล้วก็นำเบิกออกไปค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 15 บาทนะครับ จะโอนเงินเข้าไปในบัญชีของเราเลยนะครับ ผมก็ง่ายๆสำหรับสังคมไร้เงินสดปลอดโควิดช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปลองใช้ลองโหลดกันดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสิทธิประโยชน์มากมายนะครับ วันนี้ผมก็เจนายก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมกับ True Wallet ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ